สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมสายชล ทูลฉลองอยู่กับช่อง ช่องนะเว้ยช่องโว้ยพูดกลางตก ช่องขับรถเก่าต้องทำใจเด้อ วันนี้จะมาดูไอ ชีวิตหลังพวงมาลัย ขับรถเข้ากรุงเทพเด้อก็เชิงจะวุ่นวายนิดหนึ่ง นี่อยู่ถนนพระรามเก้าตอนนี้อยู่ถนนพระรามเก้า ขับรถในกรุงเทพก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเด้อก็ทำตามกฎ จราจรนั่นแหละรถมันก็เชิงติดมันก็เรื่องปกติของ คนกรุงเทพดอก นี่เด้อครับ นี่ ถนนพระรามเก้ามันก็ติดปกติดอกแบบนี้ คนเราก็ต่างคนต่างดิ้นรนต่างทำมาหากินกันเลยครับ นี่แหละนี่จะไปส่งงานอยู่กรุงเทพได้งานมาตั้งหกเจ็ดที่เจ็ดที่แล้วไป ถามว่าในกรุงเทพ ครับ รถยากไหมมัน ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากนะถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายมันก็อยู่ที่ความ เคยชินแล้วก็การที่ว่าเรา อยู่กับมันได้ไหม คือในกรุงเทพอะ ถ้าเองขับตามกฎตามเกณฑ์ ตีไฟลงไฟเลี้ยวหรืออะไรยังไงจะเลี้ยวจะอะไรตีไฟเลี้ยวไฟแดงก็จอดไฟเขียวก็ไป มันก็ไม่ยากเท่าที่คิดได้ครับใช่ไหมนะเขาตีในแซงปุ๊บเขาตีไฟเลี้ยวเนี่ยขับรถในกรุงเทพมันในบางครั้งมันอาจจะง่ายกว่าแถวบ้านเองนะ ถ้าบ้านเองบางทีก็ขับยากกว่าในกรุงเทพนะนี่ผมขับประจำเลยในกรุงเทพมันก็ถือว่าชินชาแล้วแหละ นี่แหละในกรุงเทพ นี่ ในกรุงเทพไม่มีวันหลงเด้อถ้าว่าเรา ไอ้นี่โทรศัพท์มีประโยชน์อยู่ จับ จี พี เอส ไปเลยเอาจับแต่เส้นหลักอ่ะ ไม่งั้นก็ หาบอลจอดีๆอย่าไปจอดที่ห้ามจอดก็ถามเขาเขาไม่ว่าดอกถามเองไม่เคยมาบอกไม่เคยเขา เขาก็จะบอกทางเองเด้ นั่นแหละ นี่ก็ไปอันนี้ก็ยังไม่เคยไปเลยนี่ ไปแถวแหละแถวคลองตันแหละ ทางรถไฟเก่า มันก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วชีวิตในกรุงเทพ ขับรถมันก็สบายอยู่ บางคนนี่กลัวนะมันมัน มันก็ไม่จะกลัวเพียงแต่ว่ามันมีควันดำใช้รถเก่าอย่างผมมันก็ต้องทำใจก็ควันดำแต่เรื่องปกติดอก เขาก็ทำตามหน้าที่ครับเพราะว่ามันสิ่งแวดล้อมไหมจังหวะแวดล้อมทุกวันนี้มันก็เชิงกันนั่นแหละมันก็ตรวจเข้ม กันก็เรื่องปกติ ครับ เองก็ขับไป มันก็เชิงจะมันมืดหน่อยแหละมันมือใหม่หัดทำเลยครับ นี่ก็บันทึกไว้เฉยแล้วบันทึกไว้ดูเจ้าของ ก็จะไม่ไม่ก็ ส่วนใหญ่ก็วิ่งได้เกียร์สี่เกียร์ห้าในกรุงเทพส่วนใหญ่เว้นแต่กลางคืนแหละกลางคืนเกียร์หกเลย มันก็เชิงมือหน่อยเด้อ นี่ก็ขับตามเข้าไปแหละ อย่าลืมคาดเข็มขัดเด้อเขากรุงเทพไม่ว่าแต่ก็ไหนแหละ ขับรถก็ต้องทำตาม กฎการจราจร ทางบก อย่าไปหาปาดหน้าเขาก็พอแล้วใช่ไหมเวลาเขาจะเลี้ยวจะได้เขาตีไฟเลี้ยวกัน ในกรุงเทพครับง่ายก็เป็นระเบียบกันก็ไม่เท่าไรนะซ้ำเนี่ยก็ถือว่าไม่เท่าไร ใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ในกรุงเทพอะทุกเส้นแหละ นี่ตอนนี้อยู่เส้นพระรามเก้านะจะมีทุกเส้น การติดนี่เป็นเรื่องปกติแล้ว ในกรุงเทพก็ปกติถ้าไม่ติดนะไม่ใช่ในกรุงเทพ ขนาดเสาร์อาทิตย์ยังติดด้วย นี่ ข้างหน้าก็เป็น โทเว หกล้อให้ ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่นะก็กะว่าสิบสองตันเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่โทเว กรุงเทพ อันนี้โทเวนะไม่ใช่มอเตอร์เวย์นะโทเวในกรุงเทพทางด่วนนั่นแหละ ก็ให้สิบสองตันหกล้อ แต่ไม่รู้ช่วงนะแต่รู้ว่าเป็นหกล้อนะของผมมันได้สิบสองตันเนี่ยถ้าขึ้นโทเว ถ้ามอเตอร์เวย์สิบห้า นี่บีบแต่ทักทายก่อนนี่ใช่ไหม ผมมีโลโก้ได้ดิโลโก้ก็รถ เห็นก็บีบแต่ได้ทักทายได้ นี่ในกรุงเทพก็เป็นอย่างนี้แหละนี่ก็เริ่มติดๆแล้วนี่ ตอนนี้จะขึ้นไป โทเวมันไปได้หมดแหละดาวคะนองรามคำแหงแจ้งวัฒนาดินแดง มันไปได้หมดแต่ว่าถ้าเองมือใหม่มาจาก บ้านนอกเองเด้อเองต้องศึกษาเส้นทางดีๆเด้อยังค่อย มาไม่งั้นเรามันจะหลงหลงมันไม่ใช่ว่ากลับรถกันง่ายๆเด้ ในบางทีก็ กลับรถยากเด้อบางทีเขาห้ามกลับรถโอ้มันต้องดู ป้ายจราจรจราจรอะไรดีๆนะ เลนไหนให้วิ่งเลนไหนไม่ให้วิ่งเลนไหนให้จอดเลนไหนไม่ให้จอด พระรามเก้ายังถือว่ามันอะไรไปเจอแถวอนุสาวรีย์ชัยเด้ โอ้ยวุ่นวายยังกระเถาวันเลยแก มาแล้วเนี่ยนี่ก็ถือว่าไหลไปเรื่อยๆอยู่นี่เห็นไหมกรุงเทพเขาดีเขาตีไฟเลี้ยว เองเขาตีไฟเลี้ยวให้เขาขอทางก็ให้เขาซะไม่ต้องไปกักแปะอะไรกันเนาะไม่มีปัญหาอะไรกันเนาะ ไปกักกันมัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันทีหลังนี่แหละเพราะว่าเขาก็ตีไฟเลี้ยวใช่ไหมเนี่ยมองดูในกรุงเทพมันไม่เคยยาก เองก็มีมารยาทเขามีมารยาทก็ต้องมีมารยาทเขามั่งอืมไม่ใช่ว่าเขาตีไฟเลี้ยวเป็นกิโลไม่ยอมให้เขาเข่ามันก็โอ้มันก็บางบางครั้งมันก็มันก็ดูแบบน่าเกลียดนะเนาะ สาบานเอง เนี่ยอันนี้ก็มือใหม่นะครับนี่ให้ดูนี่ไหมมันเขียนว่าดาวคะนองอะไรเนี่ยเขาเรียกโทเวมอเตอร์เวย์เอาจำง่ายๆเด้อถ้าว่าถนนเส้นลักเอ้ยถ้าว่าถนนเส้น ปกติเนี่ยจะเป็นป้ายเขียว แต่ถ้าว่าโทเวมอเตอร์เวย์หรือว่าทางด่วนเนี่ยมันจะเป็นป้ายสีฟ้าเราลองลองสังเกตป้ายเด้อถ้าใคร ถ้าใครยังไม่เคยเข้ามาในกรุงเทพนะอันนี้คือไม่ได้ว่าสอนกันนะคือว่าบอกเราสู่กันฟังเฉยๆนี่แหละนี่นี่ใช่ไหมนี่เขาจะเขียนไว้ก็อ่านตามป้ายไม่ผิดดอก ไปก็ไปตามป้าย ในงานกับโทรศัพท์ก็มีประโยชน์จับ จี พี เอส ไป ก็ถือว่าเร็วแต่ว่าเบื้องต้นนี้ก็ต้องรู้เส้นทางหลักๆนิดๆนิดๆหน่อยๆที่เราจะไป จุดมุ่งหมาย ไม่ใช่ไปซุ่มไม่ได้นะเหมือนเอง ขับรถอยู่บ้านเองมันไม่ใช่เด้มันคนละอย่างกันเนี่ย นี่มันก็เริ่มเริ่มมันก็เริ่มจะติดแล้วนี่เป็นเรื่องปกตินี่นี่ปกติแล้วเนี่ย <coughs> นี่แหละโอ้ชีวิตในกรุงเทพถามว่าลำบากไหมมันก็ มันก็ถือว่าลำบากแต่ว่าก็ทำงานในร่มแต่ว่าก็ทำก็ถือว่าทำ แต่อาชีพอย่างผมเนี่ยขับรถ ก็ถือว่าลำบากหน่อยมันไม่ค่อยมีเวลานอนเท่าไหร่หรอกซะส่วนใหญ่แต่ว่าการรักษาตัวเองคือ ไม่จำเป็นเนี่ยเรายาปลาปิ้งเนี่ยไม่เอาเลยเราเรา กินเรามันไอ้นี่ไงมัน มันโหมร่างกายเจ้าของผมไม่ไหวหรอกเราก็ต้องบำรุงดูแลตัวเองมันอยู่ที่เองดูแลรักษาตัวเองดอก ไอ้วิธีคนขับรถ เห็นไหมนั่นนู่นแหละ เห็นไหม นู่นแหละมอเตอร์เวย์อันนี้พระรามเก้าเนี่ยตอนนี้จะถึงแยกรามคำแหงแล้ว ถ้าขึ้นสะพานไปนู่นก็จะไปดินแดงไงเด้อไม่ต้องไปเลี้ยวไหนเด้ออันนี้ผมจะไปแถวคลองตันผมไม่ได้ข้ามสะพานนะ ขับไม่ยากหรอกขับรถในกรุงเทพไม่เคยยากหรอกอย่างนี้ก็อย่าไป ไอ้นั่นเขาก็มีน้ำใจกันหน่อยมันจะได้ลดอุบัติเหตุ ก็ยังดีกว่าไปยืนนี่นี่นี่เขากำลังจะขึ้นไป มาแล้วแถวดินแดงมาแล้วออกไป วิภาวดีรังสิตอะไรนี่ดินแดงเลยดินแดงวิ่งได้สองเลนเด้อเลนสองกับเลนสาม แต่ผมจะติดไฟแดงไงผมไม่ได้ไปมันไปคนละทางกัน เนี่ยคนเราก็ทำมาหากินกันไปแก มันชีวิตเป็นสิ่งกระดิ่งกันไปแหละ นี่ไหมเนี่ยเขามีป้ายไหมบอกผมบอกไหมเนี่ยถ้าป้ายเขียวคือว่ามันเป็นเส้นทางปกติ นี่วิ่งรถ นี่อะไรไหมดีกันเขาบอก นั่นแหละ นี่ นี่เห็นไหมรัชรัชดาภิเษกสะพานลอย ข้ามได้เด้อมันจะมีสะพานลอยที่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นก็ขึ้นนาอย่าไปฝืนเด้อ ถ้าเขาไม่ให้ขึ้นก็อย่าไปฝืน นั่นแหละเนี่ย เนี่ยถนนพระรามเก้า เอาแค่นี้แหละครับนี่บอกเบื้องต้นใช่ไหมสวัสดีครับ